ปัจจุบันปัญหาขยะมูลฝอย ถือเป็นปัญหาสำคัญที่ต้องเร่งดำเนินการแก้ไข ให้เป็นไปตามยุทธศาสตร์ชาติ และแผนบริหารจัดการขยะมูลฝอยของประเทศ ส่งผลให้ทุกภาคส่วนต้องร่วมมือกันแก้ไขปัญหาอย่างจริงจัง สำนักงานสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษที่ 7 กรมควบคุมมลพิษ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เล็งเห็นความสำคัญของปัญหาดังกล่าว จึงร่วมกับกองทุนสิ่งแวดล้อม สำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัด สนับสนุนให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ดำเนินโครงการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชน ในการคัดแยกขยะที่ต้นทาง ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2558 ต่อเนื่องจนถึงการดำเนินโครงการคัดแยกขยะที่ต้นทางชุดที่ 3 ในปี พ.ศ. 2565
สำนักงานสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษที่ 7 สระบุรี ได้ให้การสนับสนุนชุมชนในการคัดแยกขยะที่ต้นทาง โดยมีเป้าหมายในการคัดแยกขยะก่อนส่งกำจัดไม่น้อยกว่า35%จากการดำเนินงานที่ผ่านมา เทศบาลตำบลกบิน อำเภอกบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรี ประสบความสำเร็จในการคัดแยกขยะที่ต้นทาง สามารถเป็นต้นแบบที่ดี และเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้เป็นอย่างดีครับ
จากการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและสังคมอย่างรวดเร็วในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรี ทางด้านการพัฒนาอุตสาหกรรมและเกษตรกรรม ทำให้เทศบาลตำบลกบิน อำเภอกบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรี มีการพัฒนาจากการเป็นชุมชนเมืองกึ่งชนบท เป็นชุมชนเมืองมากยิ่งขึ้น ชุมชนท่าหินมีขยะมูลฝอยเกิดขึ้นโดยเฉลี่ยมากถึง 600 กิโลกรัมต่อวัน จากการร่วมกันวิเคราะห์ปัญหา และหาวิธีจัดการขยะมูลฝอย โดยสมาชิกของชุมชน ในศูนย์เรียนรู้ชุมชนท่าหิน ทำให้ปัจจุบันมีการจัดตั้งกองทุนธนาคารขยะรีไซเคิลขึ้น โดยชุมชนจะนำรายได้ส่วนหนึ่งมอบเป็นทุนการศึกษา และอีกส่วนหนึ่งนำไปใช้ในการบริหารจัดการขยะมูลฝอย เช่น การส่งเสริมการทำถังหมักรักโลกในครัวเรือนจากขยะอินทรีย์ หรือเศษอาหาร การทำน้ำหมักชีวภาพ การเลี้ยงไส้เดือนดินเพื่อผลิตปุ๋ยมูลไส้เดือน ต่อยอดการทำเกษตรอินทรีย์ การทำเสวียนล้อมต้นไม้ จากจุดเริ่มการเป็นศูนย์เรียนรู้ชุมชนท่าหิน ได้มีการขยายผลไปสู่โรงเรียน ดังเช่น โรงเรียนเทศบาล 2 วัดใหม่ท่าพาณิชย์ ซึ่งทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 900 คน ครู 53 คน ด้วยผู้บริหารโรงเรียนและผู้นำชุมชน ได้เล็งเห็นความสำคัญของการคัดแยกขยะที่ต้นทาง จึงได้มีนโยบายร่วมกัน ที่จะให้โรงเรียนมีการบริหารจัดการขยะมูลฝอย ควบคู่กับการเรียนการสอนในชั่วโมงเรียน เพื่อสร้างจิตสำนึกรักสิ่งแวดล้อมแก่เยาวชน การกำจัดเศษอาหารจากโรงอาหาร โดยการทำน้ำหมักชีวภาพ การเลี้ยงไส้เดือนดิน และการผลิตก๊าซชีวภาพจากถังหมักแบบไร้อากาศ เพื่อใช้เป็นพลังงานทดแทน
ถือว่าทำให้โรงเรียน 1 โรงเรียนสะอาดนะคะ 2 ก็คือทำให้สิ่งต่างๆที่เทศบาลเขาส่งต่อมาให้เราเนี่ยเราสามารถมาสานต่อทำให้เกิดผลิตผลที่ดีเป็นที่ ยอมรับแล้วก็เห็นเป็นภาพเป็นนามธรรมเป็นรูปธรรมนะคะที่ว่ามันเกิดผลจริงๆนะคะ ในนามของโรงเรียนเทศบาล2วัดใหม่ท่าพินิจก็ภาคภูมิใจมากนะคะที่เทศบาลได้สนับสนุนตรงนี้แล้วเราก็สามารถที่จะสนองตอบต่อเทศบาลได้เป็นอย่างดีค่ะ
ในวันนี้ถังขยะหลายสิบใบในชุมชน เริ่มถูกลดความสำคัญลง เนื่องด้วยชาวบ้านมีการบริหารจัดการขยะ โดยตั้งอยู่บนพื้นฐานของแนวคิด ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ที่เป็นความสมดุล ความพอประมาณ ความมีเหตุผล ตามศาสตร์แห่งพระราชา ซึ่งได้นำไปสู่การเป็นชุมชนปลอดขยะ ปลอดถัง เป็นชุมชนที่น่าอยู่ น่าอาศัย และเป็นต้นแบบให้กับชุมชนในพื้นที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่นๆ ในการจัดการขยะที่ต้นทางอย่างยั่งยืนต่อไป